ชมรมคนรักมวลเมฆสมาชิกส่งภาพมาให้เราชมกันอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าสมาชิกนะคะนำเหมยขาบที่อยู่บนดอยอินทนนท์มาฝากกันค่ะ นี่แหละค่ะก็คือเหมยขาบเกาะตามใบหญ้านะคะ
โอ้โห
ที่วางตัวในแนวดิ่ง แล้วก็แนวนอนนะคะ ภาพนี้จากคุณดวงพรถ่ายภาพที่ดอยอินทนนท์นะคะ ถ่ายในวันเสาร์ช่วง 8:30 น.ภาพต่อมาก็เป็นของคุณดวงพรเหมือนกัน เมื่อซูมเข้าไปใกล้ๆ สังเกตเลยนะคะ ว่ารูปร่างนี่เป็นเหลี่ยมนี้เป็นลักษณะของผลึกนะคะ อันเกิดจากไอน้ำและอากาศกลายเป็นผลึกน้ำแข็งนะคะ ลองดูอีกภาพหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ
โอ้สวยงาม
ภาพนี้นะคะ เมื่อซูมเข้าไปใกล้ๆ ก็จะเห็นรายละเอียดอันงดงามนะคะ เห็นไหมคะ เป็นรูปเกล็ดสวยงามจริงๆนะคะ บางจุดก็จะคล้ายๆกับใยแมงมุมเหมือนไหมคะ
เออเหมือนนะ
เรียงตัวนะคะ ตามกลไกธรรมชาติที่เกิดนะคะ ส่วนอีกภาพหนึ่งนะคะ ภาพนี้นะคะก็ลักษณะเป็นแบบแท่งนะคะ ภาพนี้ถ่ายคุณดารณียาประเสริฐนะคะ ถ่ายที่ดอยอินทนนท์เหมือนกัน ถ่ายเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ เวลา 8:30 น.จริงๆแล้วคนเหนือเขาก็เรียกกันว่าเหมยขาบค่ะ แต่ละแบบนะคะเขาก็มีความแตกต่างกัน ต้องบอกว่าที่นำมาให้ชมกันก็เพราะว่ากลไกการเกิดนั้นนะคะ มาจากไอน้ำที่มีสถานะเป็นแก๊สนะคะ ตาจะมองไม่เห็น แต่ว่าเมื่อเกิดเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นผลึกน้ำแข็งเกาะตามใบไม้ใบหญ้า หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่าฮอฟอนนั่นเองค่ะ
เออที่เห็นแบบเยอะๆเนี่ยนะฮะที่ลาวเนี่ยก็เป็นลักษณะเป็นเหมือนกับ น้ำค้างแข็งหรือเหมยขาบอะไรแบบนี้
ใช่ มีผสมด้วย ที่จริงหลายพื้นที่มีทั้งน้ำค้างแข็ง แมคคานิงหรือว่าเหมยขาบนะคะ
เออ
แต่ว่าที่คนชอบดูนิยมดูจริงๆ ที่สวยงามจริงๆ ก็จะเป็นเหมยขาบนี่แหละค่ะ แล้วก็แมคคานิงซึ่งเป็นแบบเดียวกันนะคะ
อืม
แต่เรียกคนละชื่อต่างกันเท่านั้นเอง
อืม
แต่ลักษณะของกลไกการเกิดนี่แหละค่ะ เป็นข้อแตกต่างที่นำมาเรียกชื่อ
ค่ะ อันนี้เป็นภาพสะท้อนที่เห็นชัดเจนนะคะ
เออ
หลังจากที่หนาวติดกันมาหลายวันเนี่ยค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่หนาวอีกระลอกหนึ่งตามที่มีการนัดหมายกันเอาไว้นะคะ